รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองราคาสุดประหยัดนะคะ ประหยัดแบบถูกมากๆนะคะ ก็คือสีเขาไม่สวยนั่นเองนะคะ เราก็ไปเก็บงานสีกันหน่อย จะไปทำกำไรก็ได้ค่ะ จะใช้เองก็คุ้มนะคะ ราคา 59,000 บาทค่ะ รถ Toyota Vios ปี08 นะคะ รถยนต์ตัว J เครื่อง 1,500 ซีซีค่ะ เป็นรถมือ 2 เกียร์ธรรมดานะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ปกติแบบสมบูรณ์ปกติ แอร์เย็นค่ะ ภาษีพรบ67 ขาดนะคะ รถยนต์คันนี้มีดิฟฟี่ 6 ตัวค่ะ ก็คือแต่งซิ่งมาบ้างนิดๆนะคะ ตามรูปเลยค่ะทุกท่านดูประกอบการตัดสินใจกันไปค่ะ เอกสารเล่มชุดโอนรอ 10 วันค่ะ ราคา 59,000 บาท เน้นตามสภาพนะคะ ถ้าสนใจไปดูตัวรถก่อนได้ที่ BTS โรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดแนะนำเป็นข้อมูลเบื้องต้นตามที่ผู้ขายลงไว้เท่านั้น ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ